ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ by หนีดอยประจำวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2021 นะครับ เริ่มมาที่ DOW JONES กันก่อนเลยเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับ ตัว DOW JONES เนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีการปรับ นะครับ มีแท่งแดงลงมานะครับ หลังจากที่ทำจุดสูงสุดไปนะครับ ก็แท่งแดงตรงนี้เนี่ยปรับลงมาก็จริง แต่ว่ายังไม่ถึงแนวรับที่สำคัญเลยนะครับ โดยแนวรับนี้อยู่ที่ประมาณสัก 3,506 นี่นะ เอาให้มันใหญ่นิดนึง โอเค ใหญ่ขึ้นแล้ว ก็คือแนวรับตรงนี้ครับที่ผมคิดว่าพอรับได้ก็อยู่ที่ประมาณ 35621 กับแนวที่ 2 คือ 34850 นะครับสำหรับแนวรับในส่วนของ DOW JONES ถ้าเกิดใครอยากจะขายตรงช่วงนี้ก็น่าสนใจ คือลองเปิดดูอาทิตย์หน้านะครับ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาแถวๆโซนเนี้ย 366 หรือ 3,600 36,500 ช่วงนี้ครับ คือมันเข้าสู่ Golden Ratio ของตัว Fibonacci 1.618 นะครับ สามารถขายได้เช่นกันนะครับ ส่วนแนวรับก็มี 2 แนวนี้นะครับสำหรับ DOW JONES ต่อมามาดูที่ S&P500 นะครับ S&P500 เนี่ยต้องบอกว่าก็ดาหน้าขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ไปชนตัวแนวต้านที่ 1.618 Golden Ratio ที่ 4715 นะครับ เห็นไหม 4718 ด้านขวามือเนี่ย แล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาพอสมควรก่อนที่จะมีแรงซื้อกลับนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่ก็ยังเป็นแท่งแดงอยู่นะครับ เป็นลักษณะแบบยังไม่ได้แท่งยาวมากเมื่อเทียบกับแท่งเขียว week ที่แล้วนะครับ pattern ในการเล่นนะครับ หรือในการเข้าลงทุนเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับ เหมาะกับการขายมากกว่าซื้อนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อก็มองที่ 4547 นะครับ ไม้ที่ 1 นะครับ ไม้ที่ 2 ก็มองแถวๆสักโซนนี้นะครับ โซนประมาณ 4400 4450 นะครับ โซนนี้สำหรับ S&P 500 นะครับ ต่อมาสำหรับตัว NASDAQ ก็คือเป็น pattern คล้ายกันนะครับ คล้ายๆกับ DOW JONES ก็คือขึ้นไปนะครับ แล้วก็ยังไม่แตะชนไอตัว Golden Ratio 1.618 ที่ 16186 นะครับ แต่ว่าก็ได้ทำเขาเรียกว่า ไม่ drop ลงมามากนะครับ ถึงแนวรับที่ 15412 นะครับ ซึ่งเป็นแนวแรกที่ผมว่าพอเข้าได้นะครับ แล้วก็แนวถัดไปก็จะเป็นโซนแถว 0.618 ที่อยู่ประมาณ 15,000 ถ้วนหรือ 14900 โดยประมาณนะครับ ถ้าจากนี้upside ที่จะให้ลุ้นไปถึงก็อยู่ที่ประมาณ 2% ไม่เหมาะการซื้อเหมาะการขายมากกว่านะครับ ถ้าเกิดใครที่มีต้นทุนที่ต่ำมาก่อนอันนี้อยู่แล้วก็อาจจะลินขายกำไรล็อกช่วงนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ต่อมาดู RUSSELL2000 นะครับ RUSSELL2000 เนี่ยก็คือเบรกทะลุแนวต้านตรงนี้ไปนะครับที่ 2359 นะครับ ต่อมาก็เหมือนกับคล้ายๆกันอ่ะ คือเบรกขึ้นไปทำ new high ใหม่ แล้วก็มีแรงเทขายออกมานิดนึงนะครับ โดยที่ยังไม่ถึงแนวรับตรงนี้ เพราะงั้นใครจะลงทุนในดัชนี RUSSELL2000 หรือหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยก็รอก่อนนะครับ เราเข้าไปแถวๆตำแหน่งแถวๆนี้ก็คือแนวรับแรกนะครับ ที่ประมาณสัก 2360 แนวถัดไปก็อยู่ประมาณสัก 2,200 2,250 แถวๆโซนนี้โดยประมาณนะครับ ต่อมามาดูที่ CSI 300 นะครับ ต้องบอกว่า CSI 300 เนี่ยยังคงอยู่คล้ายๆเดิมนะครับ คือมันยังไม่ได้มี pattern อะไรชัดเจน แต่ว่าเราไม่เห็นการทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับ ก็คือแนวรับตรงนี้ยังคงรับอยู่นะครับที่ประมาณ 4,700 4,697 นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีแรงกระเตื้องขึ้นเหมือนกัน ก็คืออยู่ sideway ในกรอบตรงนี้ครับ ถ้าดูสามเหลี่ยมก็คือตัวราคาสุดท้ายเนี่ย มันก็ยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้อยู่นะครับ เพราะงั้นสำหรับผมนะ ถ้าเกิดใครมองว่าเป็นโอกาส ทนกับความเขาเรียกว่าการควบคุมของทางการจีนในกลุ่มพวกหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมอสังหา healthcare อะไรพวกนี้ครับ ช่วงโซนประมาณสัก ต่ำกว่า 4,780 นะครับ โซนเนี้ย 4,700 4,750 4,800 นะครับ ไม่เกินเนี้ยซื้อได้นะครับช่วงนี้นะครับ หรือจริงๆจะซื้อตรงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า มันอาจจะมีdownside ให้เราไปลุ้น ถ้าเกิดซื้อแถวๆเนี้ยลงไปได้ถึงประมาณสัก ก็ไม่เยอะนะ 3-5% 3-4% เองครับ งั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่หุ้น A share น่าสนใจ ต่อมาฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index นี่คือ ยังไม่สามารถทะลุแนว trend line แนวต้านนี้ได้อยู่นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ใครสนใจฮั่งเส็ง Index นะครับ ผมมองว่าก็โซนนี้ครับ โซนแรกที่พอเข้าได้คือประมาณ 25,000 นะครับ หรือ 24975 โซนที่ 2 ก็จะเป็นโซนช่วงนี้ประมาณ 24,000ถ้วนนะครับ ก็ยังไม่บอกว่าเป็นขาขึ้นเลยครับ ยังอยู่ในโซนขาลง ใครอยากรอชัวร์ก่อนให้มัน turn เป็นขาขึ้น หรือมีแรงซื้อกลับก็รอไปก่อนนะครับ ใครมีแล้วก็ถือไปก่อนนะครับ ต่อมาฮั่งเส็งเทคนะครับ คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าฮั่งเส็งเทคเนี่ย มันจะมีเทรนตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมตีให้อีกเทรนหนึ่ง สมมติเราตีเทรนใหม่เนาะเทรนนี้เนาะ เราโยกกลับมาเทรนนี้มาเทรนนี้นะครับ ก็พบว่ามันยังไม่ทะลุเทรนนี้นะครับ สัปดาห์หน้าถ้าอยากให้ทะลุเทรนเนี่ยก็คือต้องยืนให้ได้เหนือประมาณสัก 6,600 อ่ะกำลังสวยนะครับ ถ้ายืนได้ 6,600 เนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะขึ้นก็ได้ ยิ่งถ้ายืนเหนือเส้นสีแดงนี้ 7,021 หรือ 7,050 อ่ะ อันเนี้ยมองว่าสดใสแล้ว สำหรับการอาจจะเป็นการกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งของฮั่งเส็งเทคแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ นะครับ ใครอยากซื้อก็มองตำแหน่งแถวๆนี้ครับ 6,200 นะครับ โดยประมาณหรืออีกจุดหนึ่งก็คือ 5,870 5,900 ประมาณนี้นะครับ ต่อมานิเคอีนะครับ นิเคอีก็คือหลังจากที่ขึ้นแล้วก็ลงสุดนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ อันนี้pattern เหมือนทำเป็นสามเหลี่ยมแล้ว จุดนี้นะครับ ก็คือ pattern มันคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยม ก็บอกไม่ได้ว่าคราวนี้สามเหลี่ยมมันจะไปทางไหนนะครับ แต่ว่าผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ แนวแรกที่ควรซื้อคือประมาณ 28,000แนวที่2คือ 27,000 ถ้าเลยกว่า 29,000 ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อสะสม DCA ก็ทำได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คน ส่วนใครอยากจะขายก็รอเบรกทะลุแนวต้านนี้แล้วก็ไปขายที่ต้านเดิมแถวๆสัก 30,000 30,700 30,800 โดยประมาณนะครับ KOSPI นะครับสำหรับตัวเกาหลีนะครับ เกาหลีเนี่ยก็มีข่าวออกมาเรื่องของการจ้างงานที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเลขก็เริ่มดีขึ้นในเรื่องเศรษฐกิจ แต่ว่าตัวหุ้นเนี่ยก็ยังอยู่ย่ำอยู่แถวๆประมาณสัก 2,900 3,000 นะครับ ซื้อได้นะตรงนี้ซื้อได้ไม่มีปัญหาหรือ 2,900 ถ้วนก็ซื้อได้ ยังไม่ใช่เวลาขายนะครับ ยกเว้นใครทุนตรงนี้จะขายก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับ เป็นการพักฐานนะครับ ถ้าเป็นขาลงจริงตรงนี้ต้องค่อยๆเริ่มตัดลงนะครับ แล้วก็หลุดแนวรับ 100 ค่าเฉลี่ย 100 วันได้100 สัปดาห์นะครับ อันนี้ผมว่ายังไม่ใช่ ยังเป็นการพักฐานอยู่นะครับ ต่อมา SENSEX นะครับ อินเดีย ก็อินเดียเนี่ยมีการย่อลงมาแรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับนะครับ ก็ปรากฏว่าเราคอยจะลุ้นนะครับที่ 55,000 ยังไม่ถึงสักทีก็รอต่อไป ใครอยากขายขายได้เลยเหมือนกันนะครับสำหรับอินเดีย ใครอยากซื้อก็ 55,000 52,000 โดยประมาณนะครับ ต่อมา SET นะครับ ตัว SET เนี่ยก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยผมตีเป็นเส้นหนา 2 เส้นก็คือมัน sideway แหละนะครับ โดยที่ถ้าเกิดใครอยากจะรับ SET เนี่ยมองว่า 1,590 น่าสนใจนะครับ แนวแรกนะครับ แนวที่ 2 ก็ไปโซนสัก 1565 นะครับ โซน 3 ก็คือหลุดไปนู่นเลยแถวๆสัก 147 ซึ่งอันนี้ผมว่าอาจจะยากแหละนะครับ นอกจากมีข่าวอะไรที่มันไม่ดีจริงๆโซนนี้ยังพอลุ้นได้อยู่ โซนนี้ยังพอลุ้นได้อยู่นะครับ ส่วนใครอยากจะขาย ถ้าเกิดใครซื้อมาตรงนี้แล้ว ก็ขายที่ 1565 15 1670โทษครับ 1656 1670 นะครับ รวมถึงแถวๆสักโซน 1720 ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ต่อมาเวียดนามนะครับ มีคนถามเวียดนามเหมือนกัน เวียดนามซื้อได้ไหมผมว่าไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ คือเวียดนามถ้าอยากจะซื้อจริงๆ น่าจะพักลงมาสัก 1475 นะครับ ไม้แรกนะครับ ไม้นี้เนาะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือมันทะลุตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากขาย ผมว่าไปรอขายที่แนวต้านเดิมนะครับ 1565 หรือไปรอลุ้น 1661 เลย ส่วนซื้อก็ยังผมว่ายังมองว่าแถวแถวโซนสัก คือยังอยากได้แถวแถวโซนสัก 1450 นะครับ โซนนี้นะแถวโซนนี้เดี๋ยวตีไปก่อน ผมว่าโซนนี้น่าสนใจ โซนนี้นะ 1431 นะครับ โดยประมาณ ครับ แล้วก็ต่อมาที่ตัว STOXX50 นะครับ หุ้นยุโรปทำ new high นะครับ หุ้นยุโรปทำ new high แล้วก็ไม่ย่อลงเหมือน DOW JONES หรือ S&P 500 หรือ NASDAQ นะครับ ก็ยังดูเหมือนมีความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่จะขึ้นไปต่ออีกประมาณ 4.7%นะครับ ไปทำ high ใหม่นะครับ ไม่ใช่ high ใหม่ดิ ไปที่ต้านเดิมครับ แนวต้านเดิมอยู่ที่4575 นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไป ใครมีแล้วถือต่อนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีอยากจะเข้าเพิ่ม ผมว่าสักแถวแถวสัก 4150 แนวแรกนะครับ แนวที่ 2 ก็สัก 4,000 ถ้วน 4,035 นะครับ Sto 600เหมือนกันเปียบนะครับ ก็ รอลุ้นนะครับว่าใครมีถือต่อนะครับ ไปรอลุ้นขายแบบ ผมว่านะ แนว 500 ก็เป็นแนวจิตวิทยาได้นะครับ อีกแนวหนึ่งก็นู่นเลย 530 นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะซื้อก็ให้รอมาพักแถวๆสัก 465 นะครับ หรือ 450 โดยประมาณน่าสนใจสำหรับ Sto 600 ในกลุ่มยุโรปที่มีการฟื้นต่อเนื่องผลประกอบการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ ตัวดัชนี ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับ เพียง 1 ชั่วโมง 200 บาทเท่านั้นนะครับ เลือกเรียนได้ในแต่ละหัวข้อ ไม่จำเป็นต้องเรียนทุกหัวข้อนะครับ เช่น สนใจกราฟเทคนิคก็มี 4 ชั่วโมงก็ตามหัวข้อนี้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 หัวข้อย่อย 5 หัวข้อหลักนะครับ Money Management 1 ชั่วโมง จิตวิทยาการลงทุน 1 ชั่วโมง พื้นฐานแบ่งเป็น Macroeconomic 3 ชั่วโมง กองทุน 2 ชั่วโมง หุ้น 4 ชั่วโมง แล้วก็กราฟเทคนิคการอ่านงบการเงิน 3 ชั่วโมง กราฟเทคนิค 4 ชั่วโมง แล้วก็กลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเองประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับมุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ